ขายแมวจะขายแมว ขายแมวจะขายแมว มีใครจะซื้อแมวบ้างจ๊ะ เอ้ย วางขายบนหลังคารถเลย เอ้ย ใครจะซื้อแมวบ้างจ๊ะ ขายแมว ขายแมว อืม ขายแมว ขายแมว ใครจะซื้อแมวบ้างจ๊ะ ใครจะซื้อแมวบ้างจ๊ะ ขายแมว ขายแมว ใครจะซื้อแมว อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ให้จับ ไม่ให้จับ ขายแมว ขายแมว ใครจะซื้อแมวบ้างจ๊ะ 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 ขายแมว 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 ใครจะซื้อแมวบ้างจ๊ะ <laughs> ขายแมว ขายแมว ฟี่ ขายแมว ใครจะซื้อแมวมั่ง เออ สองตัวเลย ขายแมว ขายแมว ใครจะซื้อแมว เจอพี่ฟี่แล้วโดดลงเลยดูเด็เอ้า ขายแมวจะขายแมว เอ้า ขายแมวจะขายแมว ขายสองตัวเลยจ้ะ <laughs> ขายแมวจะขายแมว มีใครจะซื้อบ้างจ๊ะ ขายแมวจะขายแมว ขายแมวจ้ะ <laughs> ขายแมวจะขายแมว เอ้ย เอาเสื้อพี่เปอร์ใส่ให้หนูนะ หนูจะได้ไม่หนาวนะ ดีไหมคะ เอ้ย สามสีน่ารักจังเลย จมูกหายไวๆนะลูก แม่เอาน้ำเกลือ เช็ดจมูกให้แล้วนะคะ เช็ดขี้ตาให้หนูทุกเช้าเลย เออ ใส่เสื้อพี่เปอร์น่ารักจัง เอา เอ้ย หนูจะได้ไม่เข้าตาหนูนะคะ เอ้ย แฮปปี้อ่ะยุก หนูชื่อแฮปปี้อ่ะยุก เอ้ย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เอ้ย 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 มา สามขามากินมา เดี๋ยว อืม อืม แม่ให้ลูก เร็ว มากินเร็ว นั่งอยู่บนรถพี่ฟี่นี่แหละ เออ เออ จ้า สามขากินเลยลูก กินเลยลูก เอ้ย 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 ขี้เล่นนะเราอะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนน้ำลูก เดี๋ยวโดนน้ำ เดี๋ยวโดนน้ำ อืม เอาแม่ให้หนูกิน อืม กินเลยลูก กินให้อิ่มๆนะ เดี๋ยวแม่เอามาให้ทุกวันเลย เออ กินลูก กิน กินลูก เล่นลูกบิดอ่ะลูก
ช่วยเพื่อนนะ
เหรอ กินเลยลูก เหนียวกินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เอามาให้ทุกวันเลย เอามาหลังรถพี่ฟี่เนี่ยแหละ อย่า อย่าไปนั่นเขา เดี๋ยวเขาตกใจหรอก
อ๋อสามขาสามขา
สามขาลูก
มันตกใจง่าย
เขาขี้ตกใจ กินเลยลูก อืมแม่มีน้ำให้ด้วยลูกอ่ะ แม่มีน้ำให้ด้วยนะคะ เออกินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่เอามาให้ทุกวันเลย กินเลยค่ะสามขากินเลยค่ะ กินเลยค่ะลูกเออเดี๋ยวแม่เอามาให้ทุกวันเลยนะเออเออกินเลยลูก กินเลยลูก
มันเป็นไร
แม่เขาไม่อยู่ลูก แม่เขาไม่อยู่ เออ เออ จ๊ะเอ๋ อยู่บนรถพี่ฟี่เฉยเยย อยู่บนรถพี่ฟี่เฉยเยย <laughs> อยู่บนรถพี่ฟี่เฉยเยย <laughs> เอ๋ กินให้อิ่มนะเออเดี๋ยวแม่เอามาให้ทุกวันเลย กินไปลูกเนี่ยมีอาหารมีน้ำด้วยเออ กินเลยลูกกินเยอะๆอืมกินเลยลูก เออเก่งมาก เออ กินเลยค่ะ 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 อืม อิ่มแล้วเหรอ กินเลยลูกเออ กินเลยลูก กินให้อิ่มนะคะ กินเลยลูก กินเลยลูก กินเลยค่ะ กินลูกกิน หนูชื่ออะไรหนูชื่อกาฟิลครับ หนูชื่อกาฟิลครับแม่ หนูชื่อกาฟิลครับ หนูชื่อกาฟิลครับผม หนูชื่อกาฟิลครับ จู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  เออจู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  จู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  จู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  หนูชื่อกาฟิลครับ เออจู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  เออ หนูชื่อกาฟิลครับ หนูชื่อกาฟิลครับผมใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ หนูชื่อกาฟิลครับ หนูเป็นเด็กดีครับ ใช่ไหมลูก?